การมิดรอนมันเป็นเรื่องของโลกมันไล็กจีดกันไวแม้เขาถึงชานแม้เขาถึงมักได เรียกว่ามีวอนมีหาจากาเมชันทะพรอมพร้อยใจเงินดีติดใจเพลิดเพลินสนุกสนานมวนสื่อยู่กาบมานมันมยังเป็นเอกีดกัน ใหเขาถึงชาลและเขาถึงมัจแท้ที่จริงมันเป็นชื่อตั้งหางแบบอธิวาณิวอนนิวอนคนแท้ที่จริงมันในตัวของเราทุกคนมีทั้งนั้นเนื้อกายมัฉันทานิวอนเฮียาบาทพร้อมอาฆาตจองล้างจองฆ่า การในกันครั่งนี้กาไม่ฉันแล้วเพื่อจะมีเพื่อใเรื่องการปฏิบัติจังพู่อในเรื่องพยาบาลอีกที่อื่นพยาบาลในตัวเองทำไมเสื่อมเสียเมื่อที่คนทำไมเสื่มอมเสียกำลังว่งช้าเรื่อย เหอเดเียนตนทำให้เสื่อมเสียเจตุคนอื่นคืออยากเจะให้ได้ตามความปราถนาของตนควสุขของตนซึ่งตนเขาว่าสุขนาน่เขาเดเบียคนอื่นเบียดเบียนในใจทั้งจิตใจเบียดเบียนแล้วมืกมันคเบียดเบียน คนอื voila, ่นก้ามมันต้องส่งออกนอกเข่งออกนอกถ้ามีกามเกิดขึ้นแล้วมันก็ส่งออกไปที่นิทะจังของห้องนอนไม่เลยง่วงอะไรแบบความซึมเซามีเหตุนั้นคิด เป็นคิดโตป็นเรื่องนั้นมันเเรียกว่าทิมิทัะปุถจาระปุถจากะเป็นชาตเต็มที่เป็นขนคิดมาอยู <undercover. S 1> ่นิสิิชาหลังเลสงสัยในเนืชีวิตร่างกายของเราเป็นไปได้ไห่เป็นไปนอสงสารธนาไดะไมสงสารธนา จิตตกิจการถอยหน้าถอยหลังมเนเรียกว่านิวรหาจะนิวนหานั้นก็ตปิเจ้าก็เปเดติ้ายเดียวยังไงแล้วก็รู้เรื่องรู้ไวละนิวนหะจิตสงบแบบที่เข้าที่ อานสมาธิพักผ่อนวากสุขสบายถ้าจะจากอานอานี้อันนี้เรียกว่าค่อพักผ่อนจิตอยู่ในโลกอันนี้ไม่มีการพักผ่อนจะเลยเดือดร้อนทุกข์าเป็นทุกข์ใจ้าเมื่อเข้าถึง สมาธิละเมวรนแล้วเข้าถึงสมาธิเข้าถึงตากระตาเทพเข้าถึงวัฏิกราเทพเนี่ยักผ่อนเนี่ยะได้ส,สุขในชีวิตที่อยู่ในโลกอน,นี้เนี่ยกลามรู้คลึงเพลินลอยอยู่คออยู่ในโลกน,นี้ ยินดีงโมเมาเนีนี่ตั้งแต่เกิดมาแล้วเกิดเกิดในกามโลกเรื่อยๆในกามภูมิตัว่ายวะเราทั้งหมดเป็นบอก,กเกิดแห่งกามสิริจึงเป็นเหตุข้ามองจิตใจเพิ่งสร้างยตลอดเวลาหาความสงบมไม่ได้จึงเมื่อ ตามตะโกค่ะร้อยคออยู่ตรงนี้ให้ใจวิตกสิชาติเดี๋ยวชัางคังเมื่อเราละตามสันทะเป็นต้นเลยมีหวันหา่างเข้าไปสงบเป็นช้างสดีเป็นเทนทีสดีพักผ่อน พวครู้หนึ่งข้าหนึ่งก็ตัเมื่อได้รับความสุขความสบายดีกว่ามีอายุตั้งเก้าสี่สิบสี่ยี่สิบสามสีอะไรต่างๆมันจะเกิดถึงวันตายมีการพักผ่อนเลยแข็ตึลยลรักษาใจนตงไม่ได้ตัวตันม่เป็นตัมันัว เรื่องเวลาตลอดคาลเวดาทุกชิ้นทุกส่วนตัวของเราตาหูจมูมกยิงกายเป็นภัยอันตรายเกสมาธิเป็นภัยอันตรายเกจิตใจที่เห็นว่ามีความสุขสบายเพราะเหตุที่ไม่เข้าใจตามจริง หลงตาเป็นปิกมีตากระสายทรงสายไปดูเรก่วัตถุภายนอกรับผัดรับถุทั้งสองมดเมื่อหลุดผู่หลุดคนอด้สไม้ขขเขาเมื่อสิ่งซุกสวยงดงามอาได้อางารยเห็นโดยตาเป็นโลกเห็นโดตาแล้ว นำมาผลึกน,นำมาบำรงบำเลยบนำมาให้ใจนี่นี่ยให้ส่งไปตามไม่ให้ที่คงที่แหละเยินดีไม่กลามคุณห่างไม่หูไม่ยินเสียงอะไรต่าง เสียงพระอะไรพระเสียงพระหนสงบนลงบำเลยเสียงอะไรพระก็มาเรี่ยไอนหุ่งวายไม่อยากได้ยินนั่นก็หักด้ยินนั่นไม่ฟังก็จะยินเกิดให้เกิดลำพานมันเกิดเกินวายไม่โหน้วยเป็นภัยแกจิตใจมีสมูทถูกกลิ่นเหม็นกลิ่นหอม ถ้าทัดทุกอย่างจะโมงปิดไม่ได้ปิดจะไม่มีลมหายใจตายขนาดที่ตายแล้วหูแล้วขอบปิดไปบ้างถ้าจะหมดปิดไม่ได้เลยนักก็เขาก็เริ่มจะโมงเสกออกสุปเข,ข้าอยู่อย่างนั้น อีแล้วหอมหอสใจหายใจพระชากระ่ายเยว้นวายแล้วก็กินข้าวันั้นเป็นภัยอันตรายแกจ่จิตใจอย่างยิ่งลื็นบางขั้นบางข่าวเมื่อรับอาหารรับานอ,อาหารรสชาติอรไรต่างจึงคสากร คิดสียงหารเสียงเรื่องนี้ดูลุกขึ้นมาให้จิตใจอยู่นิ่งหน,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 นั่งสัมผัสทางกายเรียนรับร้อนแสงมืดรับรั้ทุกอย่างถูกอยู่ทุกเมือ่อแต่หาความถูกก็เหมือนเขาไม่ถูกเพราะไม่คอยจะรู้สึก ตัวม <the> ่ค่อยใช้ใส่ๆมังมีเวลาเรียนว่างบ้างเอาไว้ว่าทั้งหลายเหล่านี้เป็นบอกเกิดของกิเลสกรมไม่หนีจากรูปเสียงสิ่งเลภตถาภานี้ไม่นีจากการมขึ้นหัไม่นีไม่นีจากนิวรหั กามาคุณหาสำไมนี้กัมนีวอนหาก้ามาคุณไม่เหลือเป็นตัวนิรน์พระพุทธเจ้าท่านก็ชมู้ที่อยูยในกรามกิเลสก็ชมให้สติทั้งหมดยันดีกับลูกถ้าหากว่า คนไม่ีความพอใจเงินดีกบลู้ไม่ทำดเป้น,น tacos, seguinte, ทานไม่สร้างเสริมเขาอยากจะ้ลูกสวยเฉยวาจะได้ลูกงามๆตัวของเราเป็นจค่ลูกงาให้เสยสมงามเป็นที่น่าเฉลิมเพลินใจนั่นเลยเป็นเหตล่อให้สร้างยรงสร้างเสริ อยากฟังเสียงเพราะเพราะก็ทำนเดินเป็นฐานการถนาเสียงเพราะให้ฐานเสียงแา่ลำพักเสียงเลยต่างๆตยู่ที่เทื่กาเพื่อการต่างๆป็น,น,นเครื่องมืองงงเลยช่วยจะได้เสียงสนั้นนาคข้างหนา้า จึงต้องบำรุงันั้นททำมานั้นํทำบนนั้นๆกนนินก็อยากได้ของหอมวิชาเขาจะทำผสมเขาอยากได้กลิ่นของหอมน,นั้นวิชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาต้องการน,น,นั้นนกินของหอมน,นั้นเลดก็ต้องการเลดอร่อย อยากจะให้รลอะไรทําไรทำเป็นมันค้างขอยาช่วยเป็นอย่างนั้นได้เมี่ิสงตอบแทนนั้นโสดทัคพะสัมภาษณ์ถูกกล้องนิ่งนอนให้ฉันนั่นเือนกันนี่ที่จะทำเป็นเื้นฐานที่จะสร้างกองการคุดทำใหลายที่ว่ามานันกอกเพาะเษฐ์ตาธนา เป็เจ้าด้วยอนชมเชยว่าคนทำบนเช่นนั้นดีกว่าทำบาปทำบาปให้เป็นประโยชน์แกจนคนอื่นให้จนประโยชน์แกจนจเสียเบียนตนทำเป็นเชื่วให้ได้วจะได้รับคนชื่วนั้นตอบแทนเดียวกับุญ แล้วก็เบียเดเบยนคนอื่นโดยทำผนอื่นให้เสียด้วยทำคนอื่นให้เสียหายท่านชมเชยสนเสริญนะเป็นผู้หลกเสือโลกหงามรินหอมโลกสากลต่างๆมีนานท่านชมเชยสนรเสริมมีครอบครัวเรือบ้านเรือนสร้างคารวะ ก่นนอเบื่อคุณงามความดีรอร้องสามีเป็นแม่หนึ่งตัวเดียวนี่ให้อิสระเสรีภาพแก่กันและกันนั่นงานนี้เป็นสมท่านก็นชมเชยสนับสนุนท่านสอนอีกครับเลือของคาระวะ มีเดชนิยาสามีต้องสองสองสามขีขึ้น,นกันนะครับให้นับควรสุดเพราะโลกอันนี้มัเเนเดือดเดือนขึ้นกันแล้วกันเหตุมาจากพระจากค,ความเดือดเดือนที่มีเมตตาตาหนีสองสองสามีึ้นกันเลยกันมันเป็นเหตุนำม,มา่คนควมสุดชั่วขณะ ที่อยู่ในโลกอันนี้โลกอันนี้นมันมีที่ไหนจะไม่ทะเลาะก,กันล,กนลักเสืนักของเห็นแสน,แสนองเห็นนี่ยทั้งหมทะเลาะก,กันจดื่้ไปเนี่ยังหวีว่าทุ่งเสียด้อน,นไปเพราะใจอนันมันไม่เป็นสุขใจอันนน มีสิเลอยู่ใจนะเมื่อาามีกิเลสกต่างคนต่างมีกิเลสกะหำหันเข้าใส่กันทันทีคนที่ว่าเกิดมนจากอันนี้เกิดจากสิเลสเรื่องครัวแม่ว่าการม่สิเสเสียเรี่ยวแล้วนะเป็นเหตุให้ลอยว่านอน่างก็ดีแต่ยันเพ่าใจง่ามา เมื่อในค่ะมีอยู่ในแคล้ววัดจึงต้องอดทมทนสู้โดยจำเพียงในยามอดทนแม่อดทนได้ไม่มีการทะเลาะเบาแรงไม่มีการเบียดเบียนขึ้นกันยในกันไม่ว่าทุ่งเสียงขึ้นกันยในการฉันชมว่ามีควนสุข เรื่องทำทั้งหลายมีทั้งหยาไปละเอียดอันเดียวเเนี่ยหยาตอันเดียวเนี่ยละเอียดอันเดียวนี่ยสึตกามาคุณห้ามนะไรหยาบก็ดีเพราะละเอียดกามคุณห้าเนี่ยเนี่ยงเวจากนิวรณ์ห้าเนี่ยเนี่ยสักามคุณห้าน่ยหากจะนิวรณ์ห้าข้อง ไม่อยากจะือเงียบหยวนห่าจะถึงนรกถึงผลถึงฌานสมอที่สบายเขาตรงนั้นแค่ที่จริงแล้วท่านพูดถึงเรื่องฌานเงียบห่าเป็นเรื่องขีดการของฌานพูดถึงเรื่องสมาธิมีการขีดกาน บาปเสด็าชิจกาสมัยก้คนเป็นขราวขรัวมากเลยคนถ้าไม่ได้หักโสดาชิจการานะคามีมีครอบครัวอย่งนั้นที่เบื่อในประเทศาสานาช้ำอีกไม่ทำให้ทิ้งมากไม่ทำให้ทิ้งพ้ถ้ายไาเรื่อยแต่อย่างนั้น เพราะสมาธิเรียกว่าต่อสูงชานเรียกว่าหลบเข้าไปพักผ่อนหลบไม่ได้ที่ไม่ต่อสูงจะหลบไม่ได้ที่สนุกนึ่งเข้าไปเร็วหนึ่งมันสงบไม่ได้เพราะช้าเพราะมีปันหาก็รบกวนส่วนสมาธิไหนไม่เป็นยัง จะต้องต่อสูิมามันทุกด้านทุกทางจนกระทั่งไปตายหมดตายหมดแต่หาก็งหมดจนไม่มีเหลือลหรอก็เข้าสมาธิได้สนังจริงไั่แตกกันตรงนั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นผู นี่จากเรื่องไปต้องต่อตัวโลื่องไม่จากเรื่องต่อสู้ถ้าต่อตัวไม่ได้ก็ยอมแพ้แต่งมัยอยู่ในเรื่องในแงนน่ไหนใช่ไหมฌานเขาสมาธิมันแตกกันตรงนี้เอาละฌานไม,สม่สมาธิก็ไม่ต้องแล้ เราไม่ต้องพูดเพื่อพูดเพื่อสิ่งใดที่มันมาคัดขวางจะต้องถากถางจะต้องฟาดฟันท่านี้เลยเรียกว่านิวรณ์นี้ต้องจกันมันต้องถากถางต้องจิดกันนิวรณ์นี้ไม่ลบดมทัดทางขวางทางเอาเรื่องตายทั้งองื่อเสีย มันก็ขวางมันล้ำไปแค่มาเราต้องเรียนขวางรื่องนั้นล้ำไปแล้วถางเสียแล้ฟันออกเสียรูออกเสียให้มันเปลี่ยนซะแล้วก็เดินในคลองส่วนปัญญาคือสมาธินี้ เกนนี่ยวกันชั่งน้ำเกันเอาละอธิบายทั้งหมดท่าดีสมาธิเปลยกว่าทำความสงบสงบมีสองอย่างหน,นึ่งสงบหนึ่งแน่วเข้าไปโดยใช้สมบริกรรม กำหนดให้อยู่กับคำปฏิกรรมจากพุโทโธพุโทโธระนาผา,าสต,ติต่างๆให้อยู่ในที่นั้นจิตใจมอนเนี้ยในอารมณ์อนันเดียวในพุโทโธนั่นแหละหรือในอนาผาสตินะเงี้ยเงแ้่นั่น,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 นเดียว ที่็จะรัวบูอ้าเข้าไปจนหายจากพุโทโธเลยหายจากลาปาสติเงียบไปบางทีอาจจะไม่รู้ตัวบางทีก็รู้ตัวอยู่ว่ามันเงม,มันว่ามันจะงบเย็นพอใจเินดี ความสุขอันนั้นอันนั้นอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าฌานอีกอย่างหนึ่งท่านสติขณจิต,ตจุณคิดฝุ่นไม่ติดจะภาวนาคุณโทหรือว่าอำมาฝาสติกระได้ในภาวนาคุณโทอำมาฝาสติ ทั้งจิตตั้งสติกำหนดจิตเห็นอาการของจิตมีคิดนึกมสมัยมีไปในฐานใดก็รู้จนกระทั่งรู้เท่ารู้ตัว,ตวทุกขณะรู้ก่อน,นัีนเกิดไม่เช่รู้แต่มนนันเกิดแล้วมันคยรู้ร่วมได้ติดอารมณ์อะไรมันจะไป ทุกขยนอรมอะไรคนเรามันมีอารมณ์ร้อยแต่ทะกา์จร่งะมีนีนอยู่ธาพัดแต่มันจะเกิดเกิดในที่นั่นน่ะนิดหน่อยไม่เกิดสม่ที่นั่นรู้เท่ารู้เรื่องอย่างนี้างทีคิดคตน เหตุนั้นเกิดขึ้นมาหนึ่งคิดค่อนไปกนซุดสายมันคิดอย่างนันมันส่งไปในเสียงไม่ต้องนในพุโทโธไม่ต้องภาวนาพุโทโธก็ได้ไม่มาตางปางทีไม่ต้องเพิ่งจะนายก็ได้เสียงมันเกิดจากอะไรมันมีประโยชน์อะไร มันเป็นภัยเป็นโทษอย่างไรมันให้เกิดประโยชน์อะไรบ้างมีเสียงจ,จะมาจนกระทั่งเห็นเสียงทาปไปจริงคือว่ามันเกิดจากวัตถุใมกระท่าทั้งสี่สิ่งใดสิ่งหนึ่นงมีพความทั้งสี่อย่าง เกิดขึ้นมาเป็นเสียงเราเป็นยึจเอเสียงนันมาเป็นอารมณ์มันไม่เป็นอารมณ์ของเรายิ่นานยิ่งกระทั่งมันถอนจากนะเสียมันไปยึดมันไปยึดผู้ไปยึดก็ไมนเป็นของจริงเสียงก็ไม่เป็นของจริงเป็นสัตว์เทววิสียงผู้ไปยึดก็เทววิสัย มันปล่อยวางมันไปได้มืเลววือดกับสมาธิมันมีสัญญาณทคนพร้อมขึ้นฮัตอย่างนี้เรียกว่าครับสมาธิครับสมาธิดีกันถ้าหากว่าจิตใจมันมนู่นนเกิดขอลรูขึ้นมา ทั้งสองอย่างนี้ให้เป็นไปด้วยกันมันหากเป็นเองมันจะลวงว่าเป็นชา้นกับเป็นเองเกือคนรู้สึกขึ้นมาเกิดอ,อุปายญญาไร้สาระสามรู้สามเห็นชิงสามมันหากเป็นของมันเองขอแต่ว่าเราผู้คิดเจรณาเราผู้ทำอย่าท้อทอ้อ ทำงไปเมื่อเกิดออกถ้าหากจะรู้โดยตนเองว่าอะไรเป็นอะไรเกิดขึ้จากอะไรเท่าไรหาวูาโดยตนเองช้างเขามีประโยชน์มี่ออกจากชางแล้วหรือว่างเปล่าหรือว่างเปล่าควพุททุกนใจม,ใมันสยรไสูสมอเขมือนกันน้ัน น้ำถ้ามันใสใสถ้ามันนิ่งมันก็ไม่งเงาน้ำใสแลนิ่งมลทั้งนี้จะค่อยมีเงาถ้านก็เครื่อมันไม่เกิดเงาชาติเขาชะนะหมน,กนเกิดเงาคือปัญญาลองเห็นสารดทุกอย่างเลื่ออกจากสมาธิหมือออกจากฌานแล้ว I'm going to you a to do it.